ลำดับต่อมานะคะได้แก่ผู้บังคับกองพันสวนสนามที่ สิบแปด มีพันโทศุภฤกษ์ เกตุพันธุ์เป็นผู้บังคับกองพันประกอบด้วยกำลังพลทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบหก นายจัดกำลังพลจากกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ ห้า ใช้ปืนเล็กยาวแบบ สิบเอ็ด เป็นอาวุธประจำกาย
ที่ตั้งของหน่วยนี้ที่ถนนแจ้งวัฒนะทุ่งสองห้อง ซึ่งได้จัดกำลังออกปฏิบัติการชายแดนด้านอำเภอ ปราจีนบุรีจังหวัดสุรินทร์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จัดกำลังสนับสนุนกองทัพภาคที่สามป้องกันประเทศบริเวณบ้านร่มเกล้าอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก